สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานและเทคโนโลยีกับครูน้ำผึ้งศุภอุทุมพร ในเนื้อหาของชีววิทยานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวิวัฒนาการและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ สิ่งมีชีวิตบนโลกก็จะมีความหลากหลายของสปีชีส์นะคะ ซึ่งคำว่าสปีชีส์เนี่ย ถ้าเป็นความหมายทางด้านชีววิทยาก็จะพิจารณาความสามารถในการผสมพันธุ์ และก็ให้กำเนิดลูกหลานที่ไม่เป็นหมันนะคะ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นระดับของประชากรหรือ population นะคะ คำว่าประชากรเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งที่อยู่เดียวกันในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มประชากรเดียวกันก็เป็นสปีชีส์เดียวกัน สิ่งมีชีวิตที่เป็นสปีชีส์เดียวกัน ก็ยังคงมีความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ทั้งพืชทั้งสัตว์มีความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ทั้งนี้การแปรผันทางพันธุกรรมที่มีความแตกต่างกัน ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมในถิ่นที่อยู่อาศัยที่ต่างกันตามบริเวณต่างๆทั่วโลกได้ ดังนั้นถ้านักเรียนดูจากภาพจะแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางระบบนิเวศนะคะ ซึ่งมีทั้งระบบนิเวศบนบกและก็ระบบนิเวศในน้ำนะคะ ความหลากหลายทั้งสามองค์ประกอบนี้ร่วมกันเกิดเป็นความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็น biodiversity คราวนี้ค่ะ ตามหัวข้อที่ครูขึ้นไว้เมื่อสักครู่ คำว่าวิวัฒนาการกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร คำถามก่อนเลยค่ะ เพราะเหตุใดในปัจจุบันเราจึงพบลักษณะทางพันธุกรรมบางลักษณะ และไม่พบบางลักษณะในกลุ่มประชากร ทำไมบางลักษณะเราพบ บางลักษณะถึงไม่พบ อาจจะเคยพบในอดีตแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ลองดูตัวอย่างนะคะของตั๊กแตนใบไม้นะคะ โดยธรรมชาติแล้วตั๊กแตนใบไม้เนี่ยเป็นแมลงที่ไม่ค่อยว่องไวอะค่ะ มันจะมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างช้า และก็ไม่กระโดด จากลักษณะของตั๊กแตนใบไม้แบบนี้นะคะ ถามว่าถ้าเราพิจารณาลักษณะและพฤติกรรม อ่ะสิ่งแวดล้อมแบบใดที่จะเหมาะต่อการดำรงชีวิตของตั๊กแตนใบไม้จะเห็นว่า มีการปรับตัวเห็นไหมคะแล้วก็ลักษณะเนี่ย คล้ายๆกับใบไม้เลย นะคะถ้าหากว่าตั๊กแตนใบไม้เนี่ยเกาะอยู่บางทีเรามองผ่านๆจะมองไม่เห็นเลยว่าเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตนะคะคำตอบเห็นไหมคะ ลักษณะของตั๊กแตนใบไม้แบบนี้ นะคือจะกลมกลืนกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัย นะคะถือว่าเป็นการป้องกันตัว ใช้เทคนิคการพรางตัวเพื่อความอยู่รอด เพราะฉะนั้นบริเวณที่เหมาะสมก็คือบริเวณที่มีพืชพันธุ์ต้นไม้รกนะคะ มีใบไม้ที่จะทำให้ให้ตั๊กแตนใบไม้สามารถที่จะพรางตัวแล้วก็อยู่รอดได้ ถ้าเปลี่ยน ให้ตั๊กแตนใบไม้ไปอยู่ในบริเวณสนามหญ้านะคะโล่งๆตั๊กแตนใบไม้ก็จะ มีจำนวนลดลงนะคะแล้วก็อาจจะหมดไปได้ไม่สามารถอยู่ในบริเวณสิ่งแวดล้อมแบบนั้นได้ นะเพราะอะไรเพราะถ้าไม่สามารถพรางตัวก็จะถูกล่าโดยผู้ล่านะคะอ่ะลองดูตัวอย่างนะกิจกรรมนะคะให้วิเคราะห์ตามนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นภาพนี้นะคะแสดงถึงสถานที่ทดลองสองสถานที่ด้วยกัน มีเมือง A กับเมือง B อ่ะลองดูเงื่อนไขก่อนนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมจากแบบเรียนของสสวทชีววิทยาเพิ่มเติมมีการปล่อยผีเสื้อไปค่ะ ผีเสื้อสีเทากับผีเสื้อสีดำ นะเริ่มต้นค่ะ ตอนเริ่มต้นทั้งเมือง A และเมือง B ปล่อยผีเสื้อไปจำนวนห้าร้อยตัว เท่ากันเลยทั้งสีเทาและสีดำ เห็นไหมคะอันนี้คือจำนวนที่ปล่อยเริ่มต้นเลย หลังจากนั้นค่ะผ่านเวลาไประยะหนึ่ง จับกลับมา ปรากฏว่าเมือง A ค่ะ จับเอาผีเสื้อสีเทากลับมาได้หกสิบเจ็ดตัว ผีเสื้อสีดำจับกลับมาได้ยี่สิบแปดตัว ในขณะที่เมือง B จับผีเสื้อสีเทากลับมาได้หกสิบเอ็ดตัว ผีเสื้อสีดำจับกลับมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตัว คำถามคือจากภาพค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพด้านใดคะคือเมือง A และภาพด้านใดคือเมือง B สังเกตดูนะคะ จากภาพนี้ค่ะ ภาพในด้านที่ เปลือกของต้นไม้เนี่ยมีสีจางๆสีอ่อนๆแสดงให้เห็นว่า บริเวณนี้น่าจะเป็นในเขตชนบท นะคะในเขตชนบทที่อาจจะไม่ค่อยมีพวกฝุ่นพวกเขม่าควันนะคะที่มาเกาะอยู่ตามผิวเปลือกของต้นไม้ ในขณะที่ถ้าอยู่ใกล้ๆกับเขตอุตสาหกรรมนะคะ หรือบริเวณที่มีการปล่อยพวกควันเขม่า นะมาเกาะตามเปลือกของต้นไม้ เปลือกของต้นไม้ก็จะมีสีเข้มเห็นไหมคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดนักเรียนคิดว่าด้านไหนคือเมือง A เฉลยนะคะ จะเห็นไหมว่าด้านนี้นะคะคือเมือง A แล้วก็ด้านนี้คือเมือง B เห็นไหมคะ ตามภาพ เราทราบได้อย่างไร จะเห็นว่าเมือง A ค่ะ จำนวนของผีเสื้อสีเทาที่จับกลับมาได้ มีมากกว่า ผีเสื้อสีดำ เห็นไหมคะ แสดงว่า ปีกของผีเสื้อสีเทาเนี่ยมีความกลมกลืน นะกับสีของเปลือกต้นไม้มากกว่า ผีเสื้อสีดำ เห็นไหมคะ สีเทากลมกลืนมากกว่าผีเสื้อสีดำ ดังนั้นโอกาสในการอยู่รอดจึงมากกว่า สามารถพรางตัวจากผู้ล่าได้มากกว่า เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ ในขณะที่เมือง B อ่า เมือง B จับผีเสื้อสีเทากลับมาได้แค่ หกสิบเอ็ด ตัว เห็นไหมคะ แต่ผีเสื้อสีดำจับกลับมาได้มากกว่า แสดงว่าผีเสื้อสีดำเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้มากกว่าผีเสื้อสีเทา เห็นไหม นะคะ ก็เลยจับกลับมาได้เยอะกว่า แสดงว่าปีกสี ดำของผีเสื้อเนี่ยกลมกลืนกับสีของเปลือกต้นไม้ พรางตัวได้จากผู้ล่าได้มากกว่า ซึ่งสอดคล้องกับวิวัฒนาการในแนวคิดของชาวดาร์วินนะคะ ชาวดาร์วินท่านได้มีการร่วมเดินทางเพื่อสำรวจธรรมชาติทางเรือค่ะ โดยผ่านทวีปอเมริกาใต้ หมู่เกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปออสเตรเลียรวมถึงตอนใต้ของทวีปแอฟริกาค่ะ จากภาพจะเห็นว่าผ่านหมู่เกาะกาลาปากอสนะคะ จากการศึกษารวบรวมข้อมูลลักษณะของสิ่งมีชีวิต ท่านได้มีการเสนอทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ หรือว่า Theory of Natural Selection นะคะ ตามการเสนอตรงนี้มีข้อเท็จจริงอยู่ สาม ประการค่ะ ข้อเท็จจริงที่หนึ่ง ระบุว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีความสามารถในการสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานจำนวนมาก ข้อเท็จจริงที่สอง บอกว่าจำนวนสมาชิกของประชากรแต่ละสปีชีส์ในแต่ละรุ่นมักมีจำนวนคงที่ และข้อเท็จจริงที่สามค่ะ บอกว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีปริมาณจำกัด หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมีปริมาณจำกัด ดังนั้นค่ะ ถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตจะมีความสามารถในการสืบพันธุ์ให้ลูกหลานจำนวนมากก็ตาม แต่ด้วยปัจจัยที่จำกัดเนี้ย จึงทำให้จำนวนสมาชิกของประชากรแต่ละสปีชีส์แต่ละรุ่นมีจำนวนคงที่ ข้อเท็จจริงสามประการนี้นำมาสู่ข้อสรุปดังนี้ค่ะ สรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด และเพื่อให้ได้สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งมีจำนวนจำกัด จึงมีสมาชิกเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่รอดในแต่ละรุ่นค่ะ ข้อเท็จจริงต่อมาค่ะ บอกว่า สมาชิกแต่ละตัวในประชากร มีลักษณะที่แตกต่างกัน นั่นคือมีความแปรผัน หรือว่า variation ในทุกประชากรค่ะ และข้อเท็จจริงที่ห้าบอกว่า ความแปรผันในประชากรเนี่ยเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปโดยการสืบพันธุ์ได้ ประมวลจากข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้ มีข้อสรุปข้อที่สองและสามดังนี้นะคะ ข้อสรุปที่สองค่ะ การอยู่รอดของสมาชิกในสิ่งแวดล้อมไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่มค่ะ แต่เป็นผลมาจากลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันของสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเนี่ยจะให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และข้อสรุปที่สามค่ะ คือการที่สมาชิกแต่ละตัวในประชากรมีศักยภาพในการอยู่รอดและให้กำเนิดลูกหลานที่ไม่เท่ากัน จึงทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย และมีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมสะสมเพิ่มขึ้นในแต่ละรุ่นค่ะ อ่า อันนี้คือตามข้อสรุปนะคะของของทฤษฎีของการคัดเลือกโดยธรรมชาติค่ะ ท่านอธิบายโดยดูความแตกต่างนะคะ จากลักษณะของนกฟินค่ะ อ่า พบว่า นกฟินบนหมู่เกาะกาลาปากอสค่ะ มีลักษณะของจะงอยปากที่แตกต่างกันตามแต่ละเกาะ ทั้งรูปร่าง ความหนา ความยาวที่เหมาะสมกับอาหารที่นกฟินแต่ละชนิดเนี่ยกิน อย่างเช่น นกฟินบางชนิดอ่ะกินเมล็ดพืชนะคะ กระบองเพชร ในขณะที่นกฟินบางกลุ่มอ่ะกินแมลงตัวเล็กๆ ลักษณะของจะงอยปากแตกต่างกันไปค่ะ ตามข้อสันนิษฐานเนี่ยกล่าวว่านกฟินเนี่ยแต่ละสปีชีส์นะคะ ในแต่ละเกาะของหมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยน่าจะมีบรรพบุรุษร่วมกัน เพียงแต่ว่า ในแต่ละเกาะเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นกฟินที่มีลักษณะจะงอยปากเหมาะกับอาหารที่มีอยู่ในเกาะนั้นๆจึงจะอยู่รอดได้ นะและก็มีโอกาสที่จะมีลูกหลานได้มากกว่าตัวที่มีลักษณะจะงอยปากไม่เหมาะสม ดังนั้นค่ะ นกฟินช์ที่มีลักษณะจะงอยปากไม่เหมาะสมจึงค่อยๆลดจำนวนจนหายไปในที่สุด เห็นไหมคะตรงนี้ถือว่าเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นเวลานาน นะคะจากที่พูดถึงในเรื่องของการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างวิวัฒนาการกับความหลากหลายลองมาสรุปนะเป็นแผนผังเชื่อมโยงกันสักนิดอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ สามารถที่จะสรุปเป็นความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันได้ ว่า ทั้งส่วนของ mutation และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะส่งผลค่ะให้ประชากรเนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ประชากรมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมีความหลากหลายของลักษณะต่างๆและด้วยกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติค่ะ สิ่งสมาชิกของประชากรที่มีลักษณะเหมาะสมมากกว่า ก็จะมีลูกหลานได้มากกว่า พอผ่านระยะเวลายาวนานหลายชั่วรุ่นค่ะ ประชากรที่มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้และยังคงอยู่ในปัจจุบันได้พิจารณาเป็นความสัมพันธ์ตามนี้ค่ะ การที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนี้ ถือว่าเป็นการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเกิดการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการ อาจจะส่งผลทำให้เกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาได้ นะคะเกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาค่ะทั้งนี้นะคะ ถ้าเราพิจารณาตามความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ นักเรียนคิดว่า มีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะที่ จะส่งผลทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะทางพันธุกรรมและก็มีโอกาสที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการพัฒนาส่งผลต่อวิวัฒนาการ นะคะและอาจจะเป็นสปีชีส์ใหม่เกิดขึ้นมาได้ นักเรียนคิดว่ามีเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ชนิดไหนบ้างนะคะที่จะส่งผลต่อวิวัฒนาการได้บ้างนะคะ อ่ะลองดูนะในเรื่องของ genetic engineering ค่ะ genetic engineering นะคะหรือการที่เราสร้างสิ่งมีชีวิตนะคะที่ดัดแปรพันธุกรรม นักเรียนจะเห็นตามภาพนี้ค่ะแสดงถึงกระบวนการนะคะ โดยเริ่มต้น นะด้วยการนำเอาเซลล์ของแบคทีเรียมานะคะ จากนั้นค่ะ จากนั้นขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือมีการนำเอายีนนะที่เราต้องการ นะคะนำใส่เข้าไปในพลาสมิด ซึ่งพลาสมิดเนี่ยจะเป็น ดี เอ็น เอ สายคู่นะคะซึ่งมีลักษณะเป็นวงที่อยู่แยกจากโครโมโซมของแบคทีเรียค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือแทรกเข้าไปนะคะในส่วนของพลาสมิดจากนั้นนำเอา ดี เอ็น เอ นะซึ่งเราเรียกว่าเป็น recombinant ดี เอ็น เอ นะก็คือผ่านการตัดต่อแล้วเนี่ยค่ะ นะนำกลับเข้าไปค่ะ นำกลับเข้าไปในเซลล์นะคะของแบคทีเรียพอเรานำใส่เข้าไปในแบคทีเรียแล้วค่ะขั้นตอนที่สามจะเห็นว่าคือการโคลน การโคลนก็คือ เอ่อเหมือนกับเป็นการทำให้ได้สิ่งมีชีวิตที่ เหมือนเดิมมีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการนะคะให้เพิ่มจำนวนขึ้นมามันแบคทีเรียเนี่ยพอเกิดกระบวนการแบ่งเซลล์ได้จำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็เสมือนกับเป็นการโคลนนะคะให้ได้แบคทีเรียที่มียีนที่เราต้องการเนี่ย นะที่แทรกอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยค่ะจำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้นพอมีจำนวนที่มากขึ้นเพียงพอก็สามารถที่จะผลิตนะสารที่เราต้องการ นะได้มากเพียงพอแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ใน งานต่างๆนะคะอย่างเช่น อาอาจจะนำไปผลิตฮอร์โมนนะในคนนะคะหรือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆได้หรือแก้ปัญหาในด้านของสุขภาพบางประการได้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถามว่าการทำ genetic engineering ตรงนี้เนี่ยค่ะ ทำให้ได้สิ่งมีชีวิตที่ดัดแปรพันธุ์ที่เราเรียกว่าเป็น จี เอ็ม โอ นะคะเมื่อเราดัดแปลงพันธุกรรมนะดัดแปลงพันธุกรรมของพืชของสัตว์หรือในส่วนของตัวอย่างอันนี้ก็คือแบคทีเรียนะคะ ให้มีลักษณะตามที่เราต้องการกรณีนี้นักเรียนคิดว่าจะส่งผลต่อวิวัฒนาการไหมคะอันนี้ส่งผลถูกไหมคะเพราะว่าพอพันธุกรรมเกิดการเปลี่ยนแปลงไปลักษณะเปลี่ยนแปลงไป นะคะเพียงแต่เป็นการควบคุมโดยเรานะลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ก็ ก็จะเป็นความ ต้องการนะคะควบคุมโดยโดยมนุษย์นะคะที่ต้องการลักษณะเหล่านี้ให้ปรากฏให้เกิดขึ้นมานะก็จะทำให้เกิดวิวัฒนาการในอนาคตได้ส่วนถ้าเป็นการโคลนล่ะคะ ถ้าการโคลนหรือโคลนนิ่งได้สิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับต้นแบบทุกประการ คิดว่าส่งผลต่อวิวัฒนาการไหมคะถ้าพูดถึงการโคลน นะให้เพิ่มจำนวนแล้วก็มีพันธุกรรมที่เหมือนเดิมทุกประการเลยก็แสดงถึงทิศทางในอนาคตว่าถ้าเกิดการโคลนให้ได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตามที่เราต้องการแล้วก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตต้นแบบทุกประการมากขึ้นเรื่อยๆ ความหลากหลาย นะความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตก็อาจจะลดลง นะคะแล้วก็กระทบต่อแนวโน้มของการเกิดวิวัฒนาการ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลักษณะที่เราบอกว่าเหมาะสมณวันนี้ ในอนาคตถ้าสิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ก็อาจจะ ไม่ได้รับการคัดเลือกจากธรรมชาติให้ดำรงอยู่ต่อก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงคำว่าวิวัฒนาการหรือ evolution ค่ะ คำว่าวิวัฒนาการเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย จากสิ่งมีชีวิตแบบดั้งเดิมสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากเดิมทั้งด้านรูปร่างพฤติกรรมการดำรงชีวิตและลักษณะอื่นๆค่ะเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นค่ะการเกิดวิวัฒนาการกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตก็มีความสัมพันธ์กัน ถามว่าแล้วเราจะศึกษา นะเราจะศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ยังไงแนวทางอย่างหนึ่งเลยในการที่จะศึกษาในเรื่องของวิวัฒนาการก็คือเราอาจจะศึกษาจากหลักฐานของซากดึกดำบรรพ์ได้ค่ะ เห็นไหมคะจากภาพนี้ค่ะ เป็นภาพของซากดึกดำบรรพ์ตัวอย่างที่นักเรียนอาจจะเคยพบนะเคยเจอมาบ้างเห็นไหมคะอ่ะอย่างภาพแรกนะคะไตรโลไบต์ ลักษณะคล้ายอะไรคะ ถ้าที่เราพบในปัจจุบัน นะคะก็อาจจะมีลักษณะคล้ายกับ อ่ะแมงดาทะเลใช่ไหมคะในปัจจุบัน ส่วน อีกด้านหนึ่งนะคะที่พบนะในหินที่เป็นหินตะกอนหินปูนอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนี้ละ อ่านะก็คล้ายๆกับหอยใช่ไหมคะอ่ะ ซึ่ง อย่างกรณีของซากดึกดำบรรพ์ที่ลักษณะประมาณนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่คงสภาพดึกดำบรรพ์ค่ะ หรือ living fossil นะซึ่งสิ่งมีชีวิตคงสภาพดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราพบในปัจจุบัน ซึ่งยังคงมีลักษณะใกล้เคียงกับที่พบมาตั้งแต่อดีตเห็นไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นซากดึกดำบรรพ์อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่พบมาตั้งแต่อดีต แต่ก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงนะกับ แมงดาทะเลหรือกับตัวอย่างสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นพืชก็ได้นะคะที่พบในปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างของ living fossil นอกจากหลักฐานในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์แล้วค่ะ กายวิภาคเปรียบเทียบ หลักฐานกายวิภาคเปรียบเทียบก็แสดงถึงวิวัฒนาการได้เช่นกัน นะคะตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนดูจากภาพนี้ค่ะ ภาพนี้แสดงถึง homologous structure คืออะไรคะ จะเห็นว่า พวกโครงสร้างต่างๆนะคะอย่างแขนของคน ปีกของนก ปีกของค้างคาว นะหรือขาหน้าของจระเข้อ่ะ พวกนี้โครงสร้างมีความคล้ายคลึงกันเห็นไหมคะ แต่ทำหน้าที่ต่างกัน เราเรียกว่าเป็น homologous structure อ่ะกับอีกภาพค่ะภาพด้านล่างเห็นไหมคะ เทียบ ปีกแมลงค่ะกับปีกนก เห็นไหมคะ ปีกแมลงกับปีกนกถ้ากรณีนี้เราเรียกว่าเป็น analogous structure ก็คือ โครงสร้างแตกต่างกันแต่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือปีกแมลงกับปีกนกก็คือมีไว้บินเห็นไหมคะ อ่าทำหน้าที่ที่ที่เหมือนกันค่ะแต่โครงสร้างต่างกัน นักเรียนคิดว่า ความคล้ายคลึงในสองกรณีนี้ homologous structure กับ analogous structure กรณีไหนที่แสดงถึงความใกล้ชิดกัน นะทางสายวิวัฒนาการมากกว่า homologous structure หรือว่า analogous structure ค่ะ ก็ต้องเป็น homologous structure นะคะนอกจากนี้ค่ะ หลังจากเราดูหลักฐานกายวิภาคเปรียบเทียบแล้วเราอาจจะใช้เป็นหลักฐานในแง่ของวิทยา เอมบริโอ ก็ได้ค่ะ จะเห็นว่า แสดงถึง ลักษณะของ เอมบริโอ นะคะที่มีถุงคอหอยมีหาง เพราะฉะนั้นถ้าครูปิดสองแถวล่างเอาไว้อะค่ะ บางทีนักเรียนจะทายไม่ออกเลยดูแต่ภาพแถวบน ว่าเป็น เอมบริโอ ของ คนของสัตว์ชนิดไหน ใช่ไหมคะคือเราดูไม่ออกเลยแยกไม่ได้เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกันเนื่องจากมีวิวัฒนาการที่ใกล้เคียงกันสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนแล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องของวิวัฒนาการนะคะซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็มีความสัมพันธ์นะคะ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ค่ะ วันนี้จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ